โนกันไว้ครับผมคุโรกี้ตายครับแบบนี้ก็เขามี vision นะ ก็เคลี้ยงแบบไม่หยุดครับผมพิกกี้แบบก็อยากจะปั๊มอยากจะอะไรไปสู้ฮะ ก็ไม่ไหวครับ first blood มาก่อนครับทางด้านตัวของฝั่งทุนราครับอีสปอร์ตนะ ถอยยาวๆเผื่อได้ตีฟรีโปรเจสวามาใส่ด้านตัวของฝั่งเทอร์ที่ครับแล้วก็ ยังไงครับผมชูกุชิดักครับผมยิงอีกหนึ่งทีครับคุโรกี้เรียบร้อยครับผมเกาะหายครับเทอร์ที่ทีคุโรกี้ก็ยิงแน่นๆกันไปครับส่วนด้านตัวของฝั่งซักซ่าผมปั๊มไปครับผม Shadow Poison น่าจะเต็มสูบพอดีครับห้า stack แต่เอ้ย Faerie Fire กดสวนครับคุโรกี้แล้วยืนครับให้ทางด้าน ไอ แอล ครับทำ damage ต่อปั๊มครับ Magic Stick ไปแล้วก็ถอยครับซักซ่าครับลากยาวๆฮะ ตัวสเนคิงครับโดนแบลเลซาวต่อเนี่ยครับผมบัตรไรเปิดมารวบกระชากมาครับพยายามจะหนียังไงต่อสวนไปครับผม double ครับสงครามตัวเบียดเรียบร้อยครับ double Aeon Shell ฮะ แตกคู่ไปเลยครับผมนะพยายามจะมาได้ จี เอช ครับโผล่มาครับ โปรเดสวอม tracking ลงไปก่อนครับมีฮิลนะตัวของสเนคิงครับผมต้องเคลียร์เดสวอมออกก่อนครับไม่งั้นเดี๋ยวเกราะฮะ จะหมดเอาครับยอมเจ็บโยนทอร์นาโดไปแล้วโคสแตบครับ อี เอ็ม พี ยันลงต่อละลายเรียบร้อยครับเทิร์นสเนคิงโดนนะ จี เอส บาทบอดี้บล็อกกันไว้ครับผมแล้วก็ Shadow Poison เปิดมาก็ซักซ่าฝั่งนี้ก็สกอตเดินเปิดมาย้ำต่อครับดูมานัวเนียกันออก จี เอส ครับผมขอแทงแล้วกันขอเจ็บแทนเปิด Power Cog ล็อกสองไว้จังหวะนี้ครับเรียบร้อยไปครับซักซ่าส่วน จี เอส ก็ตายครับจูกุชิปาดมาย้ำต่อคลีป่าครับนัวเนียกันไปหมดครับทางด้านของตัวที่ทียังไงต่อมีครับ mana burn อยู่ครับ ถึงหรือเปล่าครับระยะถึงหรือเปล่าครับทางด้านตัวของฝั่งมิลเคิลครับโดนนายจัดการฮะ ดักไปครับใน play นี้เปิดมาจังหวะนี้ครับ body block กันไปครับทางด้านเซเนคิงรอท่านไมโครโทใช้ skill ก่อนครับจะได้ยกมือครับลุยต่อทางด้านตัวที่ทีตายผมโดนครับ ไอ แอล ฆ่าครับตอนนี้เซิร์ชไปต่อโดนนี่ครับ skill สองครับ enchant ยกมือ dispel ไปแล้วก็บัตรไร้ combo มาอย่างนี้ตัวระเบิดแน่นอนครับทางฝั่งไมคอนโทรเรียบร้อยเป็นสกอร์เป็นหกต่อห้าครับแลกกันแบบสุดนะฮะ เก็บตังค์ซื้อเนี่ยหมดเวสเซลต่อเลยฮะ จี เอส ครับจี้เข้ามาที่ซักซ่าครับโปยครับทางด้านตัวของฝั่ง Shadow Poison ไปหุบลงไว้ครับซักซ่าผมกระตุกรัวๆจังหวะนี้แบทดี้ซอครับไล่ต่อหรือเปล่า จี เอช ว่าไงครับผมจี้เข้าไปใส่ซักซ่าซักซ่าครับผม stack ก็ Shadow Poison มาสี่นะครับขออีกหนึ่งที ที เอ บอกขอแทงแรงๆหนืดไว้ครับผมไซนิครับแทงแรงๆแล้วตัวระเบิดไปที่เรียบร้อยครับผมไมค์คอนโทรก็ตายครับด้านบนโดนทางด้านบัตซีเกอร์ครับผมวางรับเจอร์ลงไปครับล็อกขา เลือดแตกครับรายทางสกอร์เป็นหกต่อเจ็ดครับ score kill ของน่านทุนด้าขึ้นนำหนึ่ง kill ยังไงครับ ที เอ แทงใส่มิลเคอร์โปรเดสวอมใส่นะโคสแนปเปิดมาแล้ว อี เอ็ม พี ครับ บึบเข้าไปจังหวะนี้ครับเกาะหายครับ ที เอ ทอร์นาโดปาดครับผมโอ้โหย้อนหลังโดนสองครับทางด้านมิราเคิลครับจัดการนั่นนายไปครับผม Shadow Poison spam มาก็ซักซ่ามิราเคิลครับโดนไปหนึ่ง stack แล้วยิงทนไว้อยู่ครับผมจับรอบเพลคอกไว้ครับ จี เอส ครับฆ่าด้านเสน่ห์คิงไปเรียบร้อยฮะ เคลียร์คีไปจะขึ้นเป็นคอสายฟ้าบิวครับฟาร์มไวฮะโคสแนปครับผมแล้วก็นี่ครับเปิดทางด้านโดของพาวคอกน็อกแบกกันไปนายเรียบร้อยครับ โดนแก๊งครับผมจากด้านมิเคิลครับผมแล้วก็ จี เอช ครับตามด้วยคุโรกิ ด้านนี้ก็ จี เอช ครับผม ทอร์นาโดเปิดไปจังหวะนี้ครับจับล็อก power clock นี้ครับหุบตัวเองครับเพื่อจะยื้อไว้ฮะ ยื้อไว้สุดแล้วบอกนั้นซักซ่าเอาอย่าบอกนะว่ากลับได้ครับผมยังไงต่อโปรเดสวอมแทร็กลงไปนั่นเองครับผมชูกิชิก็มาชนครับใส่ซักซ่าตายไปเรียบร้อยสเนคิง โดนดูมอัดไปครับผมอินวอลเกอร์มิราเคิลครับมิราเคิลไม่น่าจะรอดแล้วดีนาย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 ให้หน่อยได้ไหมครับ ไอ แอล ครับผมโผล่มาจากด้านหลังครับผมนายครับจิ้มเข้าไปที่ด้านหลังของ ไอ แอล อาวาลันครับผมรวบสามแล้วก็ทอดย้ำลงต่อสเนคิงนี่เกือบตาย จี เอส จะเข้าผมแต่ว่ามานาไม่มีสนิทแทบเน็ตไว้ที่เรื่อง ไอ แอล ที ดับเบิลยู แทงก็ไม่ค่อยเข้าผม damage ยังไม่เพียงพอครับผม ที เอ ครับแทงแล้วแทงอีกแทงไม่ไหวครับผมคุโรกิก็ไขแนวหลังไปฝั่งนี้ครับผมเปิดมาคุโรกิกดไทม์แลบไปแล้วก็ชูกุชิวิ่งต่อขอยิงอีกทีเดียวขอยิงอีกสักทีไหมคุโรกิยิง double tag ไปแล้วก็ยิงย้ำอีกหนึ่งต่อครับไม่ตายครับผมคุโรกิปั๊ม stick ได้แต่ก็ไม่รอดอยู่ดีฮะ
Radiant shape
เรียบร้อยครับผมคุโรกิแตกพ่ายครับสกอร์เป็น สิบต่อแปดฮะ เกียร์เซนทีออกครับผมยังไม่เจอวอร์ดฝั่งนี้ว่าไงอาวาแลนช์ช็อตลงหรือเปล่า อี เอ็ม พี ระเบิดครับผมคัดดูมกันไว้ครับ ดูมกระจายดูไปก่อนหน้าครับผมจ่ายตรงนี้แล้วก็ Invisibility ครับผมก็เก็บไปครับเจ้าของสเนคิงครับมิราเคิลตัดไม่ทันครับผมทำได้แค่ทอร์นาโดปาดไปนั่นเองฮะ ฮุกมาจังหวะนี้ครับผมนะ Power Clock ต่อเนื่องเลยหรือเปล่ามานะไม่พอที่จะเขาคอครับผมแต่ยังฆ่าได้บอลนั่นจีครับฆ่าสไคเตอร์ไปฮะ ด้านตัวของสเนคิงครับผมก็ไม่สามารถ slow ช่วยได้ผมเนื่องจากว่า cooldown ครับ enchant หกดึงไล่มาฮะ ใส่หนักต่อผมจะได้ตัวของฝั่งนายครับ เรียบร้อยไปก็ตรงกลางเลยฮะ ทันโดปาดไล่มันเปล่าครับลอยแล้วเรียบครับผมซึ่งได้ตัวของฝั่งสเนคิงว่าครับอาวาลันเปิดมาแล้วก็เรียบร้อยผมสเนคิงตายฮะ สกอร์เป็น สิบห้าต่อแปดครับผมนะเพลงนี้ฮะ ทางด้านตัวของฝั่งคุโรกิครับผมยังไงฮะ โดนเคลียร์เคลียร์ไปกับทัมเบอร์ทอยไล่ครับ และ อี เอ็ม พี cooldown อยู่ครับ ทางด้านไมโครโทครับจะรวบตึงหรือเปล่าเปิดบัตรไล่มาไม่สนใจก็ลุยแหลกต่อครับที่ด้านสกายเตอร์สกายเตอร์เจออีออนเชลครับอีออนเชลอีออนเชลรับเจอแล้วครับผมแต่ต่อยครับดอกนี้ครับเรียบร้อยไปฮะ ชูกุชิก็มาต่อครับผมโปรเดสวอร์มาลงตรงนี้ครับ อี เอ็ม พี ระเบิดผ่านเข้าไป hook shot มาครับผมเข้าเต็มทางด้านนี้ครับสามแบบย้อนไปก่อนครับดิฟลิงแบลสก็ปาดคู่ไปครับผมนายตายครับผมทางด้านซักซ่าจะ save ครับนายก็ไม่ได้บอก save ตัวเองแล้วกันนี่ครับทัมเบอร์ทอยมาใส่หนักต่อที่ไอซ์วอลยังไงดีครับสเนคิงไม่รอดหรือเปล่าครับเฟเซลเผาไปรีเลื่อนไม่ขึ้นครับยิงดอกสุดท้ายมาครับคูโรกี้เก็บปิดไปได้บอกตัวที่ทีโดนไล่ต่อจากด้านไอเอลดูมหายไปแล้วตอนนี้ก็อาวาแลนชอนมาดีลีหรือเปล่าต่อยอีกหนึ่งทีไหมเน้นๆไปก็ double kill นั่น ไอ แอล ที ดับเบิลยู ตรงกลางนี้ทัมเบอร์ทอยครับกระโดดมาต่ออีกทีครับมีราเคิลใช้ทัมเบอร์ทอยคุ้มเหลือเกิน เอาไงครับผมสกายเตอร์รับเจอก่อนแล้วกันครับเดินก็ใส่โคสแนปครับผมไม่สนการใจก็ลากเลือดมาลากเลือดมาแล้วไล่ยิงครับผมทอดมาจังหวะนี้ใส่ จี เอส ครับผมเรียบร้อยครับ จี เอส เข้าไปทับสกายเตอร์ครับคิลลิ่งสปีก็นั่นมีราเคิลฮะ ทัมเบอร์ทอยกระโดดมาอีกครั้งครับมีราเคิล ทอร์นาโดปาดผ่านกันไปโดนเข้าแล้วโคสแนปเปิดย้ำต่อตีเข้าไปครับผมใส่ดีนายนั่นรูนไว้ก่อน อี เอ็ม พี ระเบิดมาจังหวะนี้มิราเคิลฆ่าด้านสเนคิงตายไปเป็นที่เรียบร้อย Avalanche เปิดมาครับผม อี เอ็ม พี โคสแนปฮุกมาต่ออีกทีครับเข้าเต็มๆเซนนายครับเรียบร้อย Unstoppable ของนั่น ไอ แอล ที ดับเบิลยู ไม่รอดครับหวด tower อีกทีครับ ไอ แอล ฮุกมาไม่โดนครับผมเฉียดหลังด้านนายไปฮะ โอ้ยดัดย้ำต่อครับผมผมลงไป Avalanche ช็อตครับผมหดหวดไปซันสไตล์เปิดครับเข้าเต็มที่นายครับแต่ติดเกราะฮะ โปรดิสวอมมาจังหวะนี้ครับรอดยากครับผมพี่ชายเรียบร้อยครับผมนายครับตัวระเบิดไปฮะแผนจี้ผมเทมล่าครับไม่หยุดไม่ยั้งจริงๆฮะ ไหลเข้าไมค์คอนโทรลครับเปิดมาทอสอวลานครับสดจัดนะฮะ สดจีเลยครับตอนนี้ด้านของไอเอลฟาดย้ำต่อที่สกายเตอร์กระชากคอเสื้อมาอีกครับสกายเตอร์ตัวระเบิดส่วนไอเอลก็ตายครับซื้อเกิดได้ก็สกายเตอร์ แต่ตอนนี้นะครับดาร์กเซียมีวอลอาริบิก้าผมกระโดดบิงเข้าไปรวบใส่กำแพงได้ครับอาวาลานเปิดมาจะดีดเอาดีดวืดครับผมไอเอลดีดกับพื้นแล้วกันจังหวะนี้ครับทาวเวอร์ครับผมก็ยิงยิงย้ำต่อได้เซิร์ชครับผมวิ่งออกมาจากด้านไมคอนครับพี่พริ้วไปครับนายเรียบร้อยฮะฝ่ามิลเคิลนี่เกือบตายครับผมแล้วชัมเบอร์ทอยออกไปก่อนครับโดนฟาดไปไม่หยุดอาวาลานช้อนบทเข้าไปย้ำต่อใส่ครับดีลีทด้านสเนคิงแบบรวดเร็วฮะ ก็อดไลท์ครับผม ไอ แอล ที ดับเบิลยู ฮะโดนเดมิกเพิร์กไปผมทางฝั่งไมค์คอนโทรลครับขั้นด้วย อี เอ็ม พี ก็มีละเคิล ยังไงครับทอร์นาโดปาดช่วยอีกทีครับ ใส่หนักไปที่ตัวของฝั่งนี้ครับเมทูโอบดเข้าไปแล้วก็ฮุกตัดช่วยก็ดูครับแล้วไงต่อทอดเอาแรดบดมาอีกทีครับผมตัวนี้ทีตายครับเสือนั่นคูโรกี้ก็ไม่รอดผมมิราเคิลก็จัดการสเนคิงไปครับ วินวอลเข้ามาเจอซักซ่าครับอาวาแลนไปก่อนครับผมแล้วก็ตีลีดกลางอากาศครับเรียบร้อยขึ้นเข้าแถมมาอีกหน่อยดูอัดลงไปที่ไทนี่ครับผมไทนี่ไม่สนใจยืนทนครับแต่ว่าโดนรับเจอด้วยต้องย้อนทนบัตรไรครับผู้ยังย้ำต่อครับไทนี่รอรอคอยการช่วยเหลือกับ Rescue Rescue ด่วนครับผมมีเลือดอยู่สกายเตอร์เข้ามาแต่ว่าโอ้ยเลือดเด้งมาพอดีครับสกายเตอร์วิ่งครับพริ้วๆกันไปอ่านั่น จี เอช ครับ Rocket Flare ปาน้ำเราโปรเดสวอมมาครับมีอาจหลีกเลี่ยงครับผมตีครับตีเดสวอมทิ้งไปก่อนสกายเตอร์สกายเตอร์วิ่งยาวๆวิ่งกันไป run กันไปเอาไมโครโทรโดนทางด้านตัวของนายตัดหลังไปเรียบร้อยเจียดวิ่งจี้เข้ามาที่นายครับผมจับล็อกเพาของและเผาเลือดไปกระตุกด้วยแบบไอ้เซาเมทิโอบดย้ำต่อทางด้านนายไม่รอดครับผมโดน อี เอ็ม พี ดักซะด้วยครับผม จี เอส ก็วาวกลับไปเติมเลือดต่อฮะกูโรกี้เข้ามาตัดคีบแล้ววิ่งเข้าใส่ซักซ่าซักซ่าผมหลบมุมอยู่หลังป่าครับยังไม่กล้าโผล่วาร์ปคูดาว ฟาดโอ้โห กว่าจะฟาดได้ผมกว่าจะฟาดได้แต่ตัวขาดขึ้นครับนะคุโรกี้โดนไปหนักครับชูกุชิออกไปก่อนฮุกไปโดนครับ จี เอส จับรวบมาครับเต็มหมดครับสามตัวยังไงดีครับไทนี่ครับตัวระเบิดไปครับเอาหน้าไปแนบเขาเฉยครับเขาเปิด บี เค บี ส่วนสามคนครับ โหดเกินครับผมไทนี่ครับนึกว่าเป็นแรมโบ้หรือว่ายังไงฮะ เจอ ที เอ แทงเจอทางด้านโอของฝั่งเนี่ยดูครับเคาะหน้าครับ หาย โอ้ยโอ้ย โอ้ยตายครับทีเอเปิดก่อนทันเปล่าฝั่งด้านโดของไทนี่ครับเรียบร้อยครับใส่ทุกอย่างครับรับจงรับเจอฮะ หมัดธรรมดาต่อยไปครับอัดทางด้านไอซ์วอลครับผมขึ้นมาใหม่ครับไทนี่แต่เป็นการเปิดครับผมโดนดูมสิครับแบบนี้ ไปเปิดแบบสดเกินไปทำแบบช่วยไทนี่ก่อนครับแต่ว่าก็เอาอยู่หรือเปล่าดิฟฟินิงแบนผมจับรวบใส่กำแพงห้าครับผมไปคอนโทรฮะไทนี่ครับผมยืนหยัดสู้ไปไทนี่ต่อยธรรมดาต่อยยับต่อต่อยยับต่อไม่สนใจคนมันต้องลุยแล้วลุยแล้วจะบอกว่าไทนี่ไม่ตายไมคอนโทรโอ้โหจีจีคอผมรวบห้าครับ ดิฉันต้องขอย้อนดูเลยฮะ ตายเถอะครับผม My God เอ ที โอ บทไปครับนี่ครับไทนี่ครับดึงสุดฮะ ทางด้าน เอ็ม ซี บอกว่าจัดให้ครับผม ดิฟฟินิ่งบลาสครับมีล็อกเกอร์ครับรวบห้าจังหวะนี้ครับระเบิดหมดครับผม โดนทางด้านโดของฝั่งเนี่ยฮะไทนี่ตีสเปซยับเลยครับ ต่อยแบบไม่หยุดเควียงต้นไม้ครับระเบิดแหลกลาครับผมในเพลงนี้ นิกมากาแล็กซี่บทชนะทุนด้าไปกอดคอกันเข้ารอบครับเพลย์ออฟฮะ เรียบร้อยครับผม เดือดดาครับผมบาซิเกอร์ทำ damage ไป สองหมื่น ครับแต่ว่างเปล่าจริงๆครับอัดไทนี่ครับเอาไม่ลงนะฮะ